มาครับพบกับบรรยากาศอีหลาส่ง Fc กลับบ้านนะครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ อีหลากระส่วนไปครับงานมืออื่นครับอยู่ปู่เจ้าครับปตทปู่เจ้า ไปเด้อไปเด้ออยู่เพิ่น <laughs> หลาจังสิงามมาดิ
ยังไม่ทันใหญ่เยอะสิ
<laughs> อันละร้อย <laughs> ลูกอมบ่จ้าเลยอันละร้อย
ไปเด้ออายมือแรกไปเด้อ
<laughs> ไปเด้อ
อาปากให้อายเสื้อขาวเด้อ
เออ <laughs> ขอบคุณหลายครับบรรยากาศ ลมกำลังเย็นดี ลมกำลังไม่ไม่ต้องถ่ายจังหน่อยเดี๋ยวมันก็เย็นเพราะเมื่อกี้คนยังหลายอยู่ <laughs> อันละร้อยเหลือสิบบาทบ่ ติดไว้
กีฬาเนาะข้าโบราณเขามาตัวได้ปีเดียวแม่เพียงตัวกินตับ
<laughs> ตัวกินตับ อ่ะ กินเกินกินกินเกินเลยกินเกินมันบ่ดี เล็กน้อยจะกินไตไปที่ของแซ่บเลยผู้ใหญ่มากิน
ไม่ดีแล้วค่ะอยากไปทานที่น่ะไปเลยเด้อจ้ะ ใกล้ๆเองเนี่ย แพงมากแก
มามาครับเข้ามาเข้ามา ต้องเครียดเลยหน้าบูด
ป้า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 ไปหลังเวที มาหลังเวทีได้นะไปถ่ายรูปได้
นี่ครับแม่ย่างอ้อมไปน้อยนึงนี่ครับแม่ ซุปตาถอดเกลือแล้วถอดทางแล้ว
เดี๋ยวถ่ายข้างหลังดีกว่าค่ะจะสวยกว่าแม่
ไปแล้วไปแล้ว อ้าวถ่ายส่งอีหลาขึ้นรถบ่พ่อสุเทพ
ครับพร้อมกัน
ไปครับพร้อมกัน
ไปบ่
มื้ออื่นบ่ไปอยู่ไปอยู่ คิดว่านะ
มือพอกัน
ครับผม นี่ครับบรรยากาศอ๋อ นี่แหละครับมื้ออื่นนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับมื้ออื่นครับ อยู่ที่ปตท.ปู่เจ้านะครับพี่น้องก็เป็นการ อ่าเรียกว่าอย่างก็ ย้อนวันวันนะครับมื้ออื่นนี่ เป็นมื้อที่อ่ากีฬาอุ๋งอิ๋งนะครับขึ้นเวทีสาวน้อยครั้งแรกนะครับอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ มี อ่ากลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งวันที่สองราคา สองร้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็ ผู้ใดบ่สะดวกก็เข้า ทักแชท ไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ เข้า อะไรนะซื้อกลุ่มปิด ว่าง่ายๆอย่างสิละไปครับพี่น้อง ซื้อกลุ่มปิดแล้วก็ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจอีหลานะครับอยู่หน้างานนะครับที่ ในปั๊ม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ปตทปู่เจ้านะครับ
ไม่ได้เลย
อ่า เป็นการย้อนวันวานนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นสิมีอิหยังพิเศษแน่นะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีอะไรพิเศษแหละครับ เพราะว่าเป็นมื้อที่อีหลาขึ้น อ่าเป็นจุดที่อีหลาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งแรกนะครับ ในการลงมาทัวร์กทม อีหลาก็เว้าไว้แล้วช่วง sound check นะครับว่า อ่า ก็ว่าอย่างก็ ทั้งไห้ทั้ง อีหยังก็เอออย่างก็ทั้งไห้ทั้งอย่างนอเพิ่นว่าว่าหัวค่ำน่ะลืมแล้ว
ใหญ่
อีหลาอุ๋งอิ๋ง พูดไว้เมื่อไอ เมื่อขึ้นเวทีครั้งแรกนะ
โอ้ยวันแรกร้องให้
ทั้ง
บ่ให้
ให้วันนู้นให้วันที่ร้อง
เมื่อแรกบ่ให้
ดาวจรัสฟ้าบ่ได้
อ๋อเออ
อยู่ไอ้นี่ร้องไม่ได้อยู่ ไอ้ หมอชิต
เออ วันปู่เจ้าร้องเพลงเดียวร้องได้
วันที่ร้องไม่ได้อะ
อ๋อ เออแล้วก็ชุด บอกว่าชุดเนี่ยจะไออะไรนะ
นั่นแหละวันเดียวกันนั่นแหละวันที่ร้องไห้นั่นแหละ
มี ไม่ไม่ไม่อันนี้ชุด
มีวันพุธดอนย่าอีกชุด
ชุดเก่าว่าจะใส่ไหมชุดที่ขึ้นเวทีวันนั้นวันแรกเนี่ย จะหามาใส่ <laughs> หาหาได้
ว่าใส่บ่ได้ดอก
หาได้ไหมแต่ว่ากีฬาใส่บ่ได้ดอก <laughs> เบิ่งทรงเลยใส่บ่ได้ดอก
วันนั้นชุดแม่รุ่งนี่วันแรกขึ้น
อืม ครับ
ไม่รุ่งนี่ เออ
ออกออกสีออกสีโอรสไม่ใช่เหรอ
สีชมพูคล้ายๆกับชุดฝ่ายนี่ระบน
โอรส เออ
เห็นปะ
แต่อ่อนกว่า
แม่ชุดชุดเพิ่นคล้ายๆ
อ่อน
แต่ว่า
ฝ่ายนี่ระบน
กว่าหน่อย
ข่อยว่าอันนั้นตาลายแบบเบิ่งมันจะออกสีโอรส
ผ่าผ่าเงาเงาอ่ะผ่ามัน
อืม เบิ่งแล้วอยากออกสีโอรสจังหน่อย เออนี่แหละครับโอ้ย ยังมาพากันกลับเด้อครับพี่น้องยังพากัน นี่อยู่ ทยอยไปแล้วทยอยไปแล้ว อ้าวรอส่งอีหลานะครับเออ <laughs> ว่าอย่าว่าเถอะ อ๋อเรานั่งเศร้าเมื่อยซื่อ เราเรานั่งเศร้าเมื่อยซื่อเรานั่งเศร้าเมื่อยซื่อ ผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่ครับติดตามมือนะครับที่ปตทปู่เจ้านะครับ มาติดตามกันนะครับว่าจะมีความสนุกสนานในรูปแบบใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับสวัสดีครับ
ถ้าลูกพักไป